สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่องเกษตรพาเพลิน ถ้าชอบก็กดไลค์แชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปค่ะ วันนี้เราก็ให้มาดูอะไร เมลอนค่ะ เมลอนกำลังต้นเล็กๆอยู่ ปลูกใน ในกระบะ เนี่ยทำปูนทำอิฐก่ออิฐไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ กิ้งกือตัวเล็กๆเนี่ย เยอะแยะเลย เราก็เลยเอาไซเพอร์เมลินหวาน ตายหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่จริงไม่อยากทำแต่มันเยอะมาก หอยก็เยอะเนี่ยค่ะ ตายหมดเลย นี่ตัวนี้กำลังวิ่งแนวแนวตะแนวตะแนว เราจะลงเมลอนค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นพิษกับพืชไหม กิ้งกือตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ยค่ะ ลงเมลอน อันนี้ ตรงนี้เอาเมล็ด ตรงนี้เอาเมล็ดเสียบเสียบไว้ ไม่รู้ว่า เขาจะขึ้นไหม ส่วนตรงนั้นที่มีต้นเล็กๆงอก งอกแล้วค่อยเอามาลงค่ะเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้ใช้เมล็ดเพาะ เสียบลงดินเลย ดูซิว่าอันไหนมันจะ จะดี นะคะ ทำข้างบ้าน ทำไว้ข้างบ้าน นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนที่มันงอกออกมาก่อน วันนี้สั้นๆค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ